นะครับผมวันนี้ผมจะมาลุ้นเหรียญนะครับเหรียญจิ๊กโก๋หลวงพ่อเงินนะครับปี66นะครับผมอันนี้หลวงพ่ออวยพรเสกนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม ครับนี่นะครับจิ๊กโก๋66นะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับ 2,000 เหรียญนะครับผม อันนี้ผมก็ได้มา1เหรียญนะครับนี่อันนี้เขาก็แบ่งให้มานะครับที่วัดหมดแล้วนะครับผมอันนี้วันเดียวก็หมดนะครับนี่อันนี้ซองเดิมๆนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าได้เลขอะไรยังไงนะครับผมสวยขนาดไหน เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แกะให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมอันนี้ด้านหน้านะครับอันนี้จะตอกเลขกำกับนะครับผม นี่บริเวณด้านหลังนะครับผมนี่เห็นชัดๆนะครับผม นี่ครับเป็นพัดยศนะครับผมอันนี้ล้อพิมพ์มาจากเหรียญจิโกรุ่นแรกนะครับอันนั้นราคาเป็นหมื่นแล้วนะครับอันนี้ย้อนยุคออกมานะครับผมก็ได้รับความนิยมนะครับผมเหรียญหนึ่งนี่ก็หลายพันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณนะครับ